สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาต่อกันค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราทราบไปแล้วว่าเราจะต้องหายใจให้ได้ 4 วินะคะ เข้า 4 วิออก 4 วิที่ให้ฝึกแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับสิ่งที่เรากำลังจะฝึกในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเทคนิคการหายใจเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ และเทคนิคที่เราจะฝึกกันในวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิคที่เรียกว่า equal breath นะคะ หรือภาษาสันสกฤตนะคะ เรียกว่าสมาวฤตีบางคนนะคะอาจจะเบื่อภาษาสันสกฤตเบื่อทับศัพท์นะคะ ถ้าเราลองฟังดีๆนะคะ จริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ภาษาสันสกฤตนะคะ แถมมันยังบอกความหมายบอกรากศัพท์ลึกๆ ให้เราเข้าใจด้วยนะคะ การหายใจในเทคนิคนี้ค่ะ เราจะเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้เราจะเข้า 4 ออก 4 เพราะครูบอกไปแล้วเนาะว่าเข้า 4 ออก 4 เนี่ยมันเป็น standard เข้า 3 ออก 3 แปลว่าเรายังหายใจได้ไม่ลึกไม่ยาวนะคะ เราต้องการที่จะ train ร่างกายให้เราหายใจเข้าลึกออกยาว ดังนั้นจะต้อง control นะคะ ให้มันได้อย่างน้อย 4 วิ แล้วนี้นะคะจะมาบอกวิธีการนะคะว่าทำยังไงให้มันได้ 4 วินะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ ว่าเวลาเรานั่งสมาธิหรือนั่งฝึกปราณเนี่ยให้เรานั่งในท่าที่สบาย หรือเราเรียกว่า easy pose นะคะ ก็คือการนั่ง cross ขานะคะ ถ้าเรานั่งแบบนี้เราไม่สะดวกนะคะ ความสะดวกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ครูนะคะจะชอบนั่งแบบนี้นะคะ Half lotus จริงๆแล้วเขาต้องเอาเท้าเนี่ยมาไว้บนตักซ้ายนะคะ เท้าขวาไว้บนตักซ้าย เท้าซ้ายไว้บนตักขวานะคะ แต่ครูจะรู้สึกสบาย มันจะกึ่งๆนะคะ กึ่งๆ easy pose กึ่งๆ half lotus ถ้าตำแหน่งการนั่งของเราแบบนี้รู้สึกสบายก็โอเคค่ะ นั่งแบบนี้ได้นะคะ ปักกระดูกรองนั่งนะคะ ลงไปที่ mat แน่นๆ ยืดตัวขึ้นมาค่ะ หมุนหัวไหล่ห่างจากใบหูนะคะ ก่อนที่จะนั่งฝึกปราณให้เรา set up ร่างกายให้พร้อมนะคะ เมื่อร่างกายพร้อมเราจะสามารถนั่งได้ดี นั่งได้นานนะคะ แล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากการฝึกนั้นๆด้วย มือนะคะจะคว่ำหรือหงายก็ได้นะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะ ถอยคางไปด้านหลังค่ะ แล้วลดคางลงมา ให้ทุกคนนะคะ หลับตาสักครู่หนึ่งนะคะ ใครไม่อยากหลับตาก็ลดสายตามองต่ำลง ลองสำรวจลมหายใจของเราสักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้าท้องเราพองไหม อกยกหรือเปล่า อกบนขยายไหม สำรวจนะคะ การผ่อนลมหายใจออกของเรานะคะ อกบนค่อยๆลดลงมาหรือเปล่า อกกลางหรืออกนะคะ ลดไหม หน้าท้องถูกดึงเข้าหากระดูกสันหลังหรือเปล่านะคะ สำรวจค่ะ สำรวจร่างกายเป็นอันดับแรกนะคะ สำรวจลมหายใจเข้าและออกสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้สำรวจว่าการหายใจเข้าของเรานะคะ ได้ถึง4วิไหม โดยการที่เราเก็บลมหายใจเข้าให้มันลึกๆค่ะ เมื่อลมหายใจเข้าลึกท้องเราจะพองเองนะคะ อกเราจะยกเอง อกบนเราจะขยายเอง หน้าที่ของเรานะคะคือการฟิลให้ปอดเนี่ยค่ะ มันเต็มไปด้วยอากาศนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกให้ยาวค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลองนับเบาๆนะคะ แต่อย่าไปโฟกัสกับการนับมากนะคะ เพียงแค่สำรวจและนับเบาๆ เหมือนเราเช็คค่ะว่าเราหายใจเข้าลึกออกยาวแค่ไหนนะคะ ให้เราเติมลมเข้าไปค่ะ หายใจเข้า 1 2 ให้รู้สึกว่าท้องพองค่ะ เติมลมเข้าไปอีกค่ะ 3 ให้รู้สึกว่าอกเรายก เติมเข้าไปอีก1ค่ะ เป็น 4 ให้รู้สึกว่าอกบนเราขยาย จากนั้นค่ะ หายใจออกค่ะ เราจะนับถอยหลังนะคะ 4 อกบนเราจะค่อยๆลดลงมา 3 อกกลางนะคะ หรือว่าอกเนี่ยจะค่อยๆลดตามมา 2 1 ท้องค่อยๆถูกดึงเข้าหากระดูกสันหลังนะคะ ท้องแฟบนั่นเอง เข้า 1 2 1 2 ให้จิตอยู่ที่ท้องนะคะ ให้เรารับรู้ถึงการพองของท้อง 3 มาที่อกค่ะ และ 4 อกบนขยาย หายใจออกค่ะ 4 จิตอยู่ที่อกบนนะคะ ดูสังเกตมันค่ะ ว่ามันค่อยๆลดระดับลงมาไหม 3 อกกลางค่อยๆลดลงมา 2 และ 1 หน้าท้องถูกดึงเข้าหากระดูกสันหลัง จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ สรุปนะคะ เราจะเก็บลมเข้าไป 4 นะคะ เข้าแบบไหนออกแบบนั้น เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนั่นเองนะคะ นั่นคือหลักการของ Equal Breath นะคะ หรือว่าสมาวรุตินะคะ การหายใจเข้าออกเท่าๆกัน เราจะฝึก 4 ก่อนนะคะ เพราะเราชินนะคะ ฝึกแบบนี้ไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง จับจังหวะการหายใจได้แล้ว เราค่อยๆเพิ่มเป็น 5 ดูนะคะ พอเราฝึก 5 นะคะ ฝึกสัก 1 สัปดาห์ได้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มแบบก้าวกระโดดเป็น 6 และ 8 นะคะ แต่ว่าในช่วงใหม่ๆนะคะ ให้ได้ 4 ก่อน 4 กับ 5 เนี่ยกำลังดี เพราะว่า 4 กับ 5 เนี่ยเราจะเอาไปผนวกกับการฝึกบนอาสนะได้ การเคลื่อนไหวบนอาสนะของเราจะพอดีนะคะ เวลาเราไปผนวกกับลมหายใจใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราหายใจเข้า 4 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 หายใจออก 4 3 2 1 ถ้าเกิดว่าเป็น 5 ก็ยังได้อยู่นะคะ 5 ก็คือ 1 2 3 4 จังหวะที่ 5 เราอาจจะเงยหน้าค่ะ หายใจออกค่ะ 5 4 3 2 1 นะคะ การเอาไปผนวกกับการเคลื่อนไหวบนอาสนะเนี่ยค่ะ ประมาณ 4 หรือ 5 กำลังดีนะคะ แต่ว่าพอเป็น 6 เป็น 8 แล้วนะคะ เราจะเอาไว้ฝึกพลังชีวิต เราจะเอาไว้ฝึกการหายใจอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา 6 กับ 8 ไปเคลื่อนไหวบนอาสนะมันอาจจะช้าไปนะคะ ในจังหวะที่เป็นจังหวะเคลื่อนไหวแบบวิญญาสะนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ ถ้าฝึกได้ให้ฝึก 4 กับ 5 ไปก่อนนะคะเลเวลนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปผนวกกับการฝึกนะคะ เราจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะ เอาแบบนี้ไปก่อนทีนี้เราลองมาทบทวนใหม่นะคะ เราจะมาหายใจเข้า 4 ออก 4 แบบนี้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ เวลาที่ครูบอกว่าเข้า 4 ออก 4 เข้า 5 ออก 5 เราจะต้องเข้าใจแล้วนะคะ ว่าครูหมายถึงการหายใจแบบ equal breath นะคะ หรือสมาวรุตีนะคะ หรือเข้าออกเท่าๆกันนั่นเอง เราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ สัก 5 ลมหายใจค่ะ 1 ลมหายใจหมายความว่า2 action นะคะ เข้า และออกนั่นคือ 1 ลมหายใจ ถ้าบอกว่า 5 ลมหายใจนั้นแปลว่าเข้าและออก 10 action นะคะ หรือว่า 10 ครั้งนั่นเองนะคะมาค่ะ เราจะไปแบบง่ายๆ สบายๆก่อนนะ ในช่วงแรกๆค่ะ มันจะช้านิดนึงนะ เมื่อเราปูพื้นฐานปูรากได้ดีแล้วค่ะ การต่อยอดมันจะง่ายนิดเดียวนะคะ มันแค่เอาเทคนิคเนี่ยไปปรับใช้แค่นั้นเองนะคะ มันจะยุ่งยากในช่วงแรก ช่วงที่เรากำลังศึกษา ช่วงที่เรากำลังเรียนรู้ว่า เอ๊ะ มันทำยังไงนะคะมาค่ะ มือวางเบาๆ คว่ำหรือหงายก็ได้นะคะ set up ให้เป็นธรรมชาติทุกๆ ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงมานะคะ หรือว่าลดสายตาของเราให้ต่ำลง เปิดตาในนะคะ แล้วปิดตานอกค่ะ เอาจิตไว้ที่ท้องนะคะ แล้วเราจะเริ่มหายใจ หายใจเข้าค่ะ 1 2 ให้รู้สึกว่าท้องพองค่ะ 3 อกยก 4 อกบนขยาย หายใจออกค่ะ 4 อกบนค่อยๆยุบนะคะ หรือลดลงมา 3 ตามด้วยอกกลาง 2 1 นั่นคือ 1 ลมหายใจนะคะ ต่อค่ะ หายใจเข้าค่ะ 1 2 เป็นธรรมชาตินะคะ 3 4 ผ่อนลมหายใจออกค่ะ 4 3 2 1 หายใจเข้าค่ะ 1 2 3 4 ผ่อนลมหายใจออกค่ะ 4 3 2 1 ทุกๆการนับนะคะ ให้ดูตำแหน่งหรือ position ของเราค่ะ 1 2 เป็นท้อง 3 เป็นอกกลางหรืออกนะคะ 4 เป็นอกบน สำรวจไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เข้า 1 2 3 4 ผ่อนลมหายใจออกค่ะ 4 3 2 1 เข้า 1 2 3 4 ออกค่ะ 4 3 2 1 เข้า ครั้งสุดท้าย 1 2 3 4 ออกค่ะ 4 3 2 1 จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ ช้าๆนะคะ กลับมานะคะ โอเคไหม ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าค่อยๆฝึก ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ มันจะไม่ยากเลยนะคะ เวลาที่จะเรียนให้สำเร็จผลนะคะ เรารู้วิธีการและเรารู้หลักการการ practice การปฏิบัติแล้ว เราต้องนำเอาไปใช้นะคะ วันนี้การบ้านนะคะ ให้ทุกคนค่ะสำรวจนะคะที่ท้องของเรานะคะ 1 2 3 4 ให้ feel ที่ท้องค่ะ ให้จิตอยู่ที่ท้องก่อนนะคะ 5 ลม จากนั้นนะคะ ค่อยๆเลื่อนจิตขึ้นมาค่ะ 1 2 3 4 4 3 2 1 ค่อยๆเลื่อนมาที่อกนะคะ จากนั้นค่ะ ขึ้นมาที่อกบนนะคะ ค่อยๆสำรวจไปทีละส่วนอีก 1 2 3 4 4 3 2 1 แบบนั้นนะคะ 5 ลม 5 ลม 5 ลม รวมทั้งหมดเป็น 15 ลมนะคะ มันอาจจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ให้เราสำรวจทีละจุดนะคะ สำรวจที่ท้อง 5 ลมหายใจ เข้าลึกออกยาวหรือ 10 action หายใจเข้าท้องเราพองไหม หายใจออกท้องเราแฟบไหม ให้เราสำรวจแบบนี้ จากนั้นค่ะ ครบ 5 ลมแล้วเราก็เคลื่อนความรู้สึกของเรานะคะ เอาจิตมาจับไว้ที่อก แล้วดูการหายใจเข้าหายใจออก 5 ลมนั้น หายใจเข้าอกยกไหม หรือว่าอกไม่ยกไม่เคลื่อนเลย หายใจออกอกค่อยๆ ลดลงมาหรือเปล่านะคะ พอครบ 5 ลมแล้วเราก็เลื่อนไปที่อกบนนะคะ อกบนขยายไหมเวลาหายใจเข้านะคะ เวลาหายใจออกเนี่ยอกบนมันค่อยๆยุบเข้ามาหรือเปล่านะคะ ให้เราสำรวจแบบนี้นะคะ นี่คือการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เราจะไปแบบฝึกหัดต่อไป ค่อยๆเดินทางกับโยคะนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ การเรียนรู้อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นความรู้ใหม่ มันจะช้าแค่ช่วงแรกค่ะ พอเราเข้าใจเท่านั้นละค่ะ มันจะติด speed ด้วยตัวของมันเองนะคะ พอเรา train ร่างกายแล้วค่ะ ที่เหลือเขาจะจำแล้วเขาจะทำงานของเขาเองโดยอัตโนมัตินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะนามาสเตค่ะ สวัสดีค่ะ